เอาว่าอย่างเวลาเราไปไหนแล้วเจอรูปลักษณ์พระอย่างเยอะๆหลายๆองค์นะครับเวลากราบเราต้องทำยังไงครับ ให้มันเป็นประโยชน์ครอบคลุมเนี่ย
กราบทุกองค์แล้ว
กราบทุกองค์
ใช่
ครับ
กราบหลวงตานี่ เวลากราบพระเนี่ยกราบอยู่เนี่ยนะ
ครับ
ไหว้สาธุองค์ ที่เป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะในแผ่นดินโลกนะ
โอ้โห คือนึกไปทั่วเลย
ถูก
ครับ
อ้าวหลวงพ่อท่านสอนไว้ไง
อันนี้แบบโหความคิด ล้ำ
ก็ถูกละ เวลาไปไหนเนี่ย เวลาไปไหนมาไหนเนี่ย เรานึกไปก่อนเนี่ย นึกไปกราบท่านก่อนดิ เนี่ยคนที่อยู่เนี่ย ถ้าพระที่เป็นกรรมฐานนะ เวลาไปกราบท่านเอ้าก็กราบมาแล้วเนี่ย ท่านรู้นะ
ครับ เหมือนวันนี้ตั้งใจจะไปหาครูบาอาจารย์เกจิองค์ไหน
ถูกนึกถึงพระท่านเลยผมมากราบหลวงพ่อก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวชาติผมจะตามมาอะไรประมาณนั้น
ครับ
ลองโผล่ไปดิ <laughs> ท่านก็จะบอกแล้ว <laughs> เมื่อก่อนหลวงตา ไปนะ ไปอยู่กับท่านทุกวันใช่ไหม ทีนี้ลูกศิษย์ท่านน่ะก็จะบอกท่านว่าเดี๋ยวผมจะไปกราบองค์โน้นองค์นี้ ท่านบอกว่าเองไปกราบองค์ไหนเองถึงข้า แล้วเองจะสะดวกโยธินท่านบอก <laughs> ก็จริงนะ พอไปถึงพระท่านเรียกมาเลย แต่นี่ท่านมาถามหลวงตาว่าเองไม่ไปเลยเอาไปทำไมผมก็นึกกราบท่านก็หมดแล้ว กราบท่านก็ถึงแล้วไง
ครับ
เวลาเราผ่านไปแถวนั้นเราขึ้นไปกราบ ท่านก็ยังทักเลยว่า กราบอยู่แล้วมาทำไม ดีไหมสารนี้ดีไหม
โอ้โห
มันทำยากหน่อยนะ มันต้องมีชีวิตอยู่กับบุญนะทุก
ครับหลวงตาถึงบอกมันสำเร็จที่ใจ
เอามานี่ก็ โมทนาสาธุกับคนที่สร้างวัดเนี่ย
ที่สร้างที่เกี่ยวข้องกับสถานธรรมนี้ทั้งหมด
สร้าง ถูกผ่านวัดกับสาธุแล้ว โมทนาบุญ นักธุรกิจบุญไง
กว่าจะมาถึงนี่ผ่านหลายวัด
มันบันทึกได้ตอนมีชีวิตเท่านั้นนะ
ครับ
ชีวิตชิดนานๆเข้าชีวิตเราก็เป็นบวกแล้วไม่มีลบแล้ว
ครับ
ชีวิตก็สว่างตลอดแล้ว
โอ้
ตายแล้วไปไหน
ครับ
ก็เกิดเลยไง
เพราะเห็นมันก็เป็นบุญเนี่ยเมื่อก่อนเห็นวัดอาจจะมีแบบโอ้ตำหนิทำไมวัดนี้เอาสีโทรมจังอะไรอย่างนี้เก่าจัง
ก็ถูกแล้ว ประมาณนั่นแหละ
มันเลิกคิดเรื่องพวกนั้นไป
ถูก ตอนหลังเนี่ยคิดเป็นบวกแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนลบมั่งบวกมั่ง <laughs> ดีมั่งไม่ดีมั่งประมาณนี้แหละ
ครับ
ตัวนี้คือตัวกำลังรู้ป่ะ
ตัวกำลัง
ใช่ตัวบุญเนี่ย
มันช่วยให้จิตเบาจิตสบาย
ถูก
ครับ
ตัดภพชาติได้เลยนะ
แล้วเซนส์ความรู้พิเศษมันก็จะมาตอนที่เราอารมณ์แบบนี้แหละ
โอ้อารมณ์ดีขึ้นที่ดีมาหมดเลย
ครับ
ไม่ต้องสนใจหรอกมันมาแน่นอนถ้าอารมณ์ดี